สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมจะพาพวกเราไปดู การทำน้ำข้าวกล้องงอกนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเรามาดูกระบวนการในเรื่องของการผลิตข้าวก่อนนะครับ ตั้งแต่การไถแปร การไถนา แล้วก็การคราดนะฮะ ตลอดจนถึงเรื่องของการหว่านกล้า การ ปักดำนะครับ แล้วก็การเก็บเกี่ยวนะครับ ตามภาพที่เราได้เห็นผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นความยากลำบากของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากนี้ไปผมจะพาพวกเราไปดูขั้นตอนการทำข้าวกล้องงอกนะครับ โดยการนำข้าวเปลือกไปหมักไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งอบไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นข้าวก็จะงอกอย่างที่เราเห็นในรูปนะครับ หลังจากนั้นเรานำไปนึ่งอีก สามสิบ นาทีเพื่อให้ข้าวสุก แล้วก็นำไปตากแห้ง นะครับ เมื่อแห้งแล้วเราก็นำไปสี ซึ่งจะออกมาเป็นข้าวกล้องอย่างที่เราเห็นนะครับ เมื่อเราสีเสร็จเราก็จะทำการบรรจุถุงนะฮะ บางครั้งเราก็ใส่กระสอบไว้ หรือว่าเราบรรจุ ในถุงธรรมดา หรือจะบรรจุใน ถุงสุญญากาศก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ข้าวกล้องงอกแล้ว เราก็จะนำไปแปรรูปเป็นน้ำข้าวกล้องงอกนะฮะ ซึ่งเรามีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับ ในสมัยก่อนเราใช้วิธีการหุงข้าวเช็ดน้ำนะครับ น้ำที่เรา เช็ดนั่นแหละครับ หรือว่าน้ำที่เรา เททิ้งนะฮะ นั่นก็คือน้ำข้าวกล้องอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่งไปกินมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ จากนี้ไปผมจะพาพวกเราไปดูการทำน้ำข้าวกล้องสมัยใหม่นะครับ ก็โดยการเราแช่ข้าวไว้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง แล้วก็ถั่วเหลือง สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเรามาคลุกเคล้ารวมกัน แล้วนำไปบดหรือโม่ในเครื่องโม่นะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งแบบที่เห็นนี้ แล้วก็แบบที่เราใช้ โม่หรือปั่น ผลไม้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะละเอียดกว่านะฮะ เพราะว่าเขาผลิตมาเพื่อการบดโดยเฉพาะนะครับ สำหรับอัตราส่วนของ ถั่วเหลืองกับ ข้าวกล้องนั้น ใช้ถั่วเหลืองประมาณสัก สองขีดครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ข้าวกล้องสักครึ่งกิโลนะฮะในการผสมรวมกันนะครับ หรืออาจจะมีข้าว ข้าวกล่ำนะครับ เพิ่มไปอีกประมาณสัก ขีดหนึ่งนะครับเพื่อให้สีสวยขึ้นนะแต่ว่าในที่นี้เราไม่ได้ใช้นะครับ หลังจากที่เราบดเสร็จแล้วเราก็จะได้ดังรูปนะครับแล้วเราก็นำมาใส่ในถุงผ้าขาวแล้วก็ เขาเรียกว่าเรานำมากรองหรือว่านำมาคัดแยกกากออกนะครับ จากนั้นก็นำไปต้มนะฮะ ที่หม้อ หม้อแก๊สในเตาแก๊สนะครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนมจืดนะครับในที่นี้เราใช้ยี่ห้อคาร์เนชั่นนะฮะหรือจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับซึ่งสำหรับน้ำตาลเนี่ยเราสามารถที่จะเติมลงไปในหม้อแบบนี้เลยหรือว่าจะทำเป็นน้ำเชื่อมแล้วค่อยเติมในแก้วก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ต้มไปเรื่อยๆครับจนกว่าฟองเนี่ยจะหมดนะฮะเราก็ต้มต่อไปอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเราก็สามารถที่จะ ยกลงหรือปล่อยให้เย็น และทำการกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้สะอาดมากขึ้น เพื่อจะได้เก็บไว้ดื่มต่อไปหรือจำหน่ายนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการทำน้ำข้าวกล้องงอกทั้งหมดนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ